สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สุดท้ายแล้วถ้าหากไม่มีทางออกทางการเมืองอย่างนี้นักวิเคราะห์การเมืองบอกว่ารัฐบาลมีอาวุธสุดท้ายคือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ นี่คือทางออกที่หลายคนมองว่า ถ้าหากประชาชนที่ประท้วงขณะนี้ไม่ยอมรับพรบนิรโทษกรรม และรัฐบาลถึงแม้จะประกาศว่าได้ถอนพรบหกฉบับ ที่เกี่ยวกับการปรองดองและนิรโทษกรรม แต่ฉบับที่เป็นปัญหาที่อยู่ในวุฒิสภา ถึงแม้ว่าจะคว่ำแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังมีประเด็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ เขาคิดว่าพรรคเพื่อไทยบางคนอาจจะหยิบยกกลับเข้ามาได้อีก ฉะนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจของผู้ที่ไม่พอใจรัฐบาลกับรัฐบาลนั้น มีสูงอย่างยิ่งครับ ก็แปลว่ารัฐบาลอาจจะต้องคิดหนักไปกว่านั้นก็คือว่าถึงตอนนั้นแล้วอาจจะมีการยกระดับการประท้วงกลายเป็นการขับไล่รัฐบาล รัฐบาลก็จะใช้วิธียุบสภาเลือกตั้งใหม่ เดิมทีการยุบสภานั้นทางฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าเลือกตั้งแล้วจะกลับมา เพราะว่าเชื่อว่าประชาชนคนทั้งประเทศก็ยังจะเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่ แต่ว่าหลังจากที่มีการเปิดโปงเกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลังของการผลักดันพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยเพื่อที่จะยกให้คนโกง ได้พ้นผิดนั้น คนไทยจำนวนไม่น้อยก็เริ่มคิดใหม่แล้วครับ ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีถ้าคิดจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่อาจจะต้องคิดหนักพอสมควร ความจริงถ้าไม่จำเป็นนายกก็ประกาศแล้วครับว่าไม่ลาออกไม่ยุบสภา แต่ว่า ระหว่างลาออกกับยุบสภา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปทางยุบสภามากกว่าครับ แต่ยุบสภาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพรรคเพื่อไทย ดีที่สุดก็คือว่าให้ฝ่ายต่อต้านนั้นสลายการชุมนุมยอมรับและยอมเชื่อรัฐบาลและปกครองอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งให้เรื่องของสองล้านล้านบาทเรื่องของเงินงบ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทสำหรับโครงการ ป้องกันน้ำท่วม ผ่านและได้มีการเบิกใช้ซะก่อน รัฐบาลจึงจะมั่นใจว่าเลือกตั้งแล้วจะได้กลับมา ฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย และโดยเฉพาะคุณทักษิณชินวัตรคิดหนักทางออกไม่ว่าทางใดก็มีปัญหาทั้งสิ้นครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม